สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้มาอย่างเซียนซองมื้อนี้
เอาก็ได้ยินใจบุญว่าได้ที่เด็ดมาฝาก เอฟ ซี ว่าสั่น
ค่ะ
ที่เด็ดอีหยังคือโพดคือพ่อแท้
ที่เด็ดเลขวิ่งล่างอย่างเดียว
ได้ยินว่าอีหยังก็สดๆร้อนๆเลยมื้อเช้านี่
ค่ะทุนโทรมา
อืมล่างอย่างเดียวติ
สดๆแล้วล่ะ ตอนนึกว่ามันเซียนซองตอนที่เซียนซองมานางอยู่นี่ล่ะเอ้ายางออกมาเห็นเซียนซองข้ารับโทรศัพท์
จ้าโอ้
กับ กับคุณแม่ท่านอยู่ค่ะเพิ่นบอกว่าโอ๊ยงวดนี้อย่าเพิ่งให้แม่ออกน้ำเถอะลูกว่าซั่น
อืม จ้า
เพิ่นว่าให้เขางวดนี้ก่อนเออถ้าเขางวดนี้ปุ๊บแล้วแม่จะบอกสูตรให้อ่าทางช่องนี่เอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี นำ
โอ
ให้วิธีเฮ็ดไปพร้อมว่าซั่น
้ ปาด
เขามาแล้วหกงวดติดดิเซียนซอง
หกงวดติด
แมนค่ะ
อุ
หกงวด้ติดติดให้ให้ให้วิ่งนี่ตัวเดียวเลยค่ะ
ย จ้าจ้า
อ่าบริวารหางเนี่ยเขามาเข่ารักหน่วยเนี่ยเขามาเข่ารักสิบ
อื
คือวิ่งล่างอย่างเดียวไม่ต้องบน
ม ปานนี่ก็เก่งแล้วล่ะใจบุญจ้า
แม่นบ่ จะบางคนก็ว่าก็ให้ตัวเดียวว่าซั่นเอ้าก็ก็มันเป็นมันเป็นเลขวิ่งเนาะ
อุ้ย เป็นเลขวิ่งจ้าให้เลขถือตัวเดียวนี่ว่าธรรมดานะคะเลขมีอยู่อ่าเก้าโตสิบโตแม่นบ่
ค่ะ แม่น อืมค่ะ
แต่ละงวดนี่ถ้าบอกถือแค่โตเดียวนี่ถือว่าเก่งมากๆนะคะบ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดได้ง่ายๆนะคะ
แม่นค่ะ ค่ะ โอ้ยเมื่อกี้นี่เราฟันอันเก้าเนาะ
จ้า
ข่อยก็ไปดึกเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามบุญแล้วบ่ได้มักแปดจักเที่ยเนาะแค่ยังว่าแปดเก้าเลยก็ไงเก้าเนาะแม่นบ่
จ้าแม่นจ้า
ถ้าว่าเอาแปดมาใส่ได้จังไดโอ้ย
อื
ไป
ม
บัดนี้เฮามาเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่เฮาเบิ่งเนาะเส้นสองเนาะ
จัดไปเลยค่ะ
อ่าตั้งแต่เดี๋ยวสิเฮ็ดตั้งแต่งวดที่หนึ่งให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นให้มาแบบใดอ่า
จ้า
เดี๋ยวสมมุติเขางวดนี้อีกงวดหน้าเจอกันค่ะเพิ่นจะบอกสูตรสอนสูตรไปนำเลยเพิ่นว่า
จ้าจ้า
จ้ะโอเคเนาะ
ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปเฮ็ดเองเลยเนาะงวดหน้าเนาะ
เอาสิก้มเคียงในเนาะบาด
เอาจังได
เป็นสิบ่
เอา
เอา
อ่าโอ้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 
โอ้ มื้อนี้อยู่กับเซียนซองค่ะสิเป็นคลิปนั่งเว้า
จ้า
มันจักสิไปไสเว้ยฮึ
<laughs>
วิ่งล่างอย่างเดียวเด้อของคุณแม่เนาะค่ะงวดที่หนึ่งที่เพิ่นให้มาตอนนั้นให้ซีได้เซียนซองปุ๊บ
จ้า
เขียนจังซี่แล้วเนาะแล้วเราก็โยงมาจังซี่
อืมเพิ่นสิฟันมาให้เม็ดเดียวจั่งซี้ทุกงวดเลยแม่นบ่จ้าใจบุญ
แม่นค่ะให้ทุกงวด
อืม
นี่โหลดเองสิโหลดง่ายๆเนาะ
จ้าจ้า
ตอนนั้นมันออกอีหยังคืองวดที่มันออกซีซีงวดหยังคือเซียนซองอยู่ไสเนาะ
สี่สี่โอ้สิเบิ่งวันที่บ่อุ้ยแม่เพิ่นก็ย้อนมาให้หลายงวดพุ่นเนาะหกงวดติด
ค่ะ อีหลี ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเบิ่งอันนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมอดใจรอแป๊บเดียวส่วน
อืม
ดี เอ็น เอ เก่าโซ่ ดี เอ็น เอ เก่าเพิ่นไหนมากก็เลยจดไว้นั่งเว้ากันตั้งโดนดีค่ะเดี๋ยว
อืม
อืม
หนูได้ยินว่าอ่าจากตามที่ได้ยินแต่ละเซียนเพิ่นเว้ามาเนาะเลขล่างนี่เป็นอีหยังที่เฮ็ดยากมากๆนะคะ
แม่นบ่
ได้ยินมาหลายเซียนต่อหลายเซียนแล้วเพิ่นว่าอุ้ยถ้าผู้ใดเฮ็ดสูตรเลขล่างได้นี่
สุดยอด
สุดยอดอีหลีนะคะอันนี้เซียนเซียนเพิ่นเว้าเองนะคะแม่นจ้ะ
อ๋อ แม่นบ่ค่ะ ส่วนมากเส้นสองยังบ่ได้แบบว่าเลขวิ่งล่างจะเทือนบ่ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นบนหรือว่าอ่าบนบวกล่างอหย่างจั่งซี้นะคะ
อื มอันนี้คือตัวเดียวเนาะให้ตัวเดียว
อืม แม่นแม่นจ้ะ
อ่าเพิ่นให้มาตั้งแต่งวดวันที่สิบหกตุลาได้นี่เนาะที่มันออกบนงวดนั้นมันออก อ่าสี่สี่หกแล้วก็สี่สี่ล่าง
โอ
เนาะอันนี้คือเป็นล่างอย่างเดียวมันออกสี่สี่เนาะก็คืองวดวันที่สิบหกตุลาคมมันให้มาเนาะค่ะให้สี่ตัวเดียวมันออกสี่สี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
้จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือ เขียนไว้เนาะเขียนงวดไว้นำเนาะเดี๋ยวแม่ถืองง
จ้ะเขียนงวดไว้เทิงๆเส้น
ก็สิบหกตุลาเนาะ
สีแดงนี่โลดจ้ะ
เนาะ อันนี้เนาะ เอาบัดนี้งวดที่สองเนาะ
จ้ะ
งวดที่สองมันออกมันก็คือหยังล่ะ
ไหน
หนึ่งพฤศจิกา เนาะ หนึ่งพฤศจิกาต่อต่อไปเนาะ
จ้ะสิบหกตคแล้วก็หนึ่งพย
บางไปแล้วมันเป็นลงลงลืมลืมเลยจะเป็นไง
<laughs> ใจบุญนั้นว่าสบายกินยา
ค่ะเบอร์
สิแม่นเบอร์ยานะคะ
<laughs>
ยาแก้หวัดสิเป็นง่วงๆซึมๆแน่จักหน่อย
ค่ะ ทำไมก็จะย่างออกโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้
<laughs> อย่าปานนั่นท้อ
<laughs> อันนี้คือหนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะเพิ่นให้หกเนาะวันนั้นมันออกอย่างเดือนสองหกสามบ่ค่ะ
หกสามล่างอุ
แม่น้บ่
ย
เนาะ
แมนจ้ะ
อีดีหกสามล่าง
หกสามล่าง
ตัวเดียวนี่สุดยอดจะได้วิ่งอย่างเดียว แต่ว่าเฮาน่ะบ่ค่อยเล่นเลขวิ่งปานใดเนาะเล่นแต่เลขจับคู่
จ้ะ จ้ะ แต่ว่าถือว่าเป็นประโยชน์หลาย
แม่นบ่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเลขวิ่งของแม่เพิ่นนี่เข้าอีหลีแม่นอีหลีจั่งซี้ เอฟ ซี เพิ่นก็จะเบิ่งหลายสำนักอยู่ดีว่าเออผู้นี้ดังโตใดโตใดมาแรงนะคะไปได้ที่ดีที่เด็ดมาจ้ะก็มาจับใส่ของแม่เพิ่นนี่
อืม มาตรงกันบ่ อ๋อ โอเคเนาะ
สิได้ โตจับคู่พร้อม
แม่นค่ะ
จ้ะ
บัดนี้งวดที่สามเนาะแจนสองเนาะ
จ้า
ก็คือสิบหกพฤศจิกาเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นให้มาที่หนึ่งเนาะค่ะหนึ่ง
หนึ่งอืม
ปึ๊บ
วิ่งหนึ่ง
ค่ะวิ่งหนึ่งเหมือนเดิม กล้องก็ถือล่มเด้อ
อ่ะสิจับไว้ให้
ปึ๊บ เขียน
ทายจังสิสิเขียนยากแน่จักหน่อย
แม่นค่ะเพราะว่าเอาเอามือสอดเข้ามาค่ะก่อน
<laughs> สิบหกพยหกหกเนาะ
งวดนั้นมันออกอะไรออก
สิบหก
ออกหนึ่งสี่ล่างมาค่ะ
โอ้ย
สิบหกพฤศจิกาออกหนึ่งสี่ล่าง
จ้ะ
บนออกเก้าเก้าศูนย์เนาะ
นั่นกะเขาอีหลีหนึ่งสี่
นั่น นั่นบู๊ สุดยอดค่ะ
สุดยอดอีหลี
แต่ว่าท่านผู้ชมวางสิได้ค่ะยันซองคันเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งสิน่ะ
แม่นโลด <laughs>
เฮ็ด แม่นโลดให้ถือกโลดให้ถือกฮอดสิบงวดก็ได้ว่าซั่นอันนี้เฮาเฮ็ดตามที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาต้องมารอลุ้นที่งวดอ่าสิบเจ็ดมกราคมปีเด้ค่ะ
แม่นจ้า
เนาะอันนี้
อันนี้ อันนี้เว้าสถิติเก่าเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดให้เบิ่งก็จัก
แม่น
เอ้า อยู่ซื่อเปิดมาสิมาเว้างวดใหม่เลยนะคะ
อืม แม่นมันก็
มันก็บ่มีหลักฐานสิโชว์เนาะ
ค่ะ แม่น
ขอเฮ็ดงวดเก่าให้ เอฟ ซี นะคะ เก็บไว้เบิ่งเป็นสถิติก่อนนะคะ
ค่ะ แม่น ค่ะ เดี๋ยวถือค่อยว่ากันแต่ว่าเลขวันนี้มันให้มาหนูว่างามอยู่ดิ
นั
น่าน
น
ที่ตรงอกตรงใจท่านผู้ชมบ่เนาะ
<laughs>
แต่ว่าถามว่าตรงอยู่ดิเนาะตรงเซียนซอง
จ้า ตรงเซียนซองอยู่
<laughs> ต่อไปงวดวันที่
งวดที่สี่ที่เพิ่นให้มาเนาะ สิบหกพยแล้วก็จะเป็นหนึ่งทค
วันนี้หนึ่งธันวา หนึ่ง
หนึ่งทคหกหกนะคะ
เอา
เพิ่นให้ยัง
เพิ่นให้มาหนึ่งคือเก่าค่ะเซียนซอง
หนึ่งเหมือนเดิม
ก็หนูขีด
ค่ะ
ขีดเส้นไกลบัดนี้ออกอย่างเซียนซองหนึ่งธันวาคมออกเก้าหนึ่งล่างค่ะ
อืม เข้าอีกแล้ว
เก้าอีก
เก้าหนึ่งล่าง
คำว่าอ่าคุณพ่อคุณแม่มักวิ่งนี่บ่ขาดทุนเลยค่ะ
แมนจ้ะ
โตเดียวพร้อม
แหงล่างนี่แหงกำไรหลายดิใจบุญ
แมนแมนค่ะอ่ะต่อไปเลยเนาะเส้นสองเนาะไม่ต้องเสียเวลาเนาะงวดที่ห้าเนาะ
จ้ะ งวดที่ห้าค่ะ
เดี๋ยวเขียนหกไว้นำนี่อืม
งวดที่ห้าคืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
งวด งวดนี้ออกสามเทือพุ่นเนาะ
แมนจ้ะ ท่านว่าออกสามงวดเลย อืม <laughs>
อืมมีเสียงเจ็ดเนาะ
ในบรรยากาศเหลือเกิน
ค่ะ งวดนี้ให้แปดค่ะงวดที่ห้าให้แปด
จ้ะ
ปึ๊บ
เลขมันออก
แปดห้าล่างวู้
แปดห้าอื ม
ยสุดยอดแต่ว่า
จ้ะ
อือ
นี่
นี่งามหลาย
สวยงามนะคะ
ค่ะ ที่นี่เฮามาเบิ่งงวดที่งวดที่หกเนาะ
งวดที่หกจ้ะ
ค่ะคือว่าเขามาหกงวดติด
จ้ะ
ค่ะงวดที่หกไปเลยให้เก้าค่ะ
งวดที่หกให้เก้า งวดวันที่ สามสิบธันวาคม
ธันวา
สองห้าหกหก นะคะ
สามสิบเนาะ
จ้ะ
ออกอย่างน้อยก่อน
เอฟ ซี ที่จำได้แม่นอยู่ดอกนะคะ ว่าผ่านมาบางหันนี่นะคะ
ออกอะไรออกแปดเก้า
แปดเก้าล่างนะคะ
วันนี้แหละหนูเจ็บแต่ว่าติดเก่าเนาะ <laughs>
<laughs> โอ้
บัดนี้มาเบิ่งงวดงวดอ่าสิบเจ็ดมกราคมนะคะท่านผู้ชมมาเพิ่นให้มาแบบใด
จ้ะ
เขียนเลยบ่เส้นซองเฉลยได้บ่
เฉลยเลยเราถึงเวลาแล้วเด้
ถึงเวลาแล้วเนาะ
<laughs> เอฟซีรอคอยมาก่เก้านาทีแล้วนะคะ
ตื่น ตื น ให้หกเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมจับคู่ใส่เด้อล่อลุ่นว่าหกอย่างน้อนี่
อื ม จ้า
ก็คืองวดวันที่สิบเจ็ดเนาะ
จ้า สิบเจ็ดมคหกเจ็ดค่ะ
บัดนี้หกเจ็ดได้แม่หกเจ็ดได้บัดนี้
จ้า
เฮ็ดจุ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 ดไว้เฮามารอลุ้นกันว่าจะมาตัวใดเนาะบัดนี้
รอลุ้นกัน อื มเข้าอีกแน่แม่
หก
มาอีกแน่แม่มาหอดเท่าน่ะ
เจ๊เออเจ๊ต้องมาหกอย่างวันนี้
หกสามจ้า
คือสิ คือสิมาหกหนึ่งวันคู่
หกหนึ่งกัน
แต่ว่าซื้อไม่ได้นะ
ก็งามอยู่แต่ว่ามันหังดังเนาะเขากันไว้แล้วละเรียบร้อยแล้วนะคะบ่ทันเขาดอกเฮาเขากันไว้ตั้งแต่ต้นงวดพุ่น
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเลขวิ่งนี่คือสิบ่มีอันเนาะ
เอ่อใช่ค่ะ
อันบ่
มีไม่มีอั้นแต่บ่ขาย
แม่นบ่แต่ละ เอฟ ซี โทรมาถามแม่สิไปหาซื้ออยู่ไสลูกว่าซั่นเออหนูคือบ่รู้เนาะบัดนี้เลขวิ่งต้องไปถามพวกเสี่ยใหญ่สิบล้านเสี่ยหยังพุ่นเนาะจักสิว่าจั่งใดเพราะว่าปกติเฮาก็บ่ได้เล่นเลขวิ่งอยู่แล้วเฮาเพียงเอาแต่ว่าเออเพิ่นให้หกมาจั่งซี้เฮามักหกนี่หกนี่เฮาก็มาซื้อเอาจั่งซี้เนาะเซียนซองเนาะ
จ้า แมนแมนแมนจ้าแมน จ้าแมนจ้า
ค่ะ
ก็นั่นล่ะ เอฟ ซี ที่หาอ่าหยิบจับเลขวิ่งบ่ได้ก็คือเฮ็ดคือจังหนูว่าเนาะได้ที่เด็ดของแม่เพิ่นไปนี่งวดนี้ได้หกแม่นบ่
ค่ะ
ก็ไปเบิ่งมาเบิ่งคลิปของทางช่องเฮาก็ได้นะคะ
แม่นค่ะ
ว่าผู้ใดแม่นๆเลขวิ่งคือกันนะคะ
ค่ะ แม่น
ก็ลองเอาหกในสูตรนี้นะคะ ไปจับใส่ตัวอื่นๆนะก็จะได้เลขจับคู่คือกัน
ค่ะ แม่น
นะคะ
เอารอลุ้นกันเนาะตอนนี้เวลาก็พอสมควรแล้วเนาะเซียนซองเนาะเฮาก็เอาเซียนซองกะอำลาพาจากแม่แม่
จ้า พอสมควร
เอฟ ซี ตัว
จ้า
เสียงแหบเสียงแหงอยู่
<laughs> ใจบุญเสียงแหบแล้ว
จ้ะ
จังใดกะเบิ่งคลิปนี้จบก็อย่าฟ้าวออกจากอ่าทางช่องเข้าไปเนาะมื้อนี้บอกได้เลยว่าที่เด็ดหลายอย่างนะคะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ มีที่เด็ดมาฟันให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ทาเบิ่งกันนะคะบ่ว่าสิเป็นอ่าอิหยังแน่ก่อมื้อนี้เอาเกินไว้ก่อน
อ่าหวยซองสายมืด
อ่า
แล้วก็เลขมีที่มาสายสิบสี่
จ้า
กะคือเพิ่นจะฟันให้เฮาเนาะ
มื้อนี้ก็มาฟันแล้วนะคะจังใดก็ฝากติดตามไว้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ